วันนี้มาเยอะเลย กะเหรี่ยงมาเยอะเลยวันนี้ สาธุ เงียบๆ เงียบๆ เด้อ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ยิน พากันทำทางเสร็จแล้วเนาะ เนี่ย มันต้องร่วมใจกันอย่างนี้แหละ ช่วยกันทำอย่างนี้แหละ ดีแล้ว ใครเที่ยวไปเที่ยวมาเราก็ได้บุญกุศล ทำทางเนี่ย มันได้บุญเยอะ มันได้บุญมาก เพราะว่าทำให้คนสะดวกสบาย พวกเราก็ได้อานิสงส์สะดวกสบายไป ลงไปเมืองไปที่ไหน ไปธุระปะปังอะไรก็สะดวก ให้พากันร่วมกันทุกปี ทำมันจนจดหมู่บ้านของเราเลย เดี๋ยวถ้าอาจารย์เสร็จทางนู้นแล้วอาจารย์จะช่วยดอก สักบาท 2 บาทนี่แหละ <laughs> นะฮะ มันเป็นบุญเป็นกุศล ถ้าเราไม่ทำเนี่ย เราก็ไม่ได้มีความสะดวก ไปไหนมาไหนก็ลุยแต่ขี้ตม แต่ทีนี้เนี่ย อานิสงส์มันได้แล้ว มันก็ไม่มีละ ไม่ได้ลุยขี้ตมละทีนี้ ให้พากันคิดว่ามันเป็นบุญเป็นกุศล เผื่อไปภพหน้า ภพหน้าของเราก็จะได้ไม่มีอุปสรรคกีดขวางในชีวิตของเราในการเกิด เพราะว่าเราเนี่ยเกิดมาแล้วมันจะตาย ตายแล้วก็จะเกิดขึ้นอีก เนี่ย คือจิตเนี่ยมันไม่ตาย จิตมันอาศัยบุญ อาศัยบุญ อาศัยบาป เป็นที่พาไปเกิด ถ้ามีบุญมากๆ นะ มีบุญมีกุศลที่เราทำบุญกุศลไว้น่ะ ก็จะพาให้เรามาเกิดเป็นคนได้ เกิดเป็นเทวดาได้ ถ้าเรามีบาปมาก พวกที่มีบาปมากก็จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมั่ง เป็นเปรต เป็นผี เป็นอสุรกาย หรือสัตว์นรก อย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าจิตมันไม่เคยตาย จิตของเราเนี่ยไม่เคยตาย สิ่งที่มันตายก็คือสิ่งที่เราเป็นอยู่ ที่เป็นมนุษย์อยู่ รูปร่างที่เป็นมนุษย์นี่เรียกว่าภพ เป็นที่อยู่อาศัย มันเป็นภพอันหนึ่ง เป็นที่อยู่ของจิต จิตของเราที่มันเป็นความรู้สึกนึกคิดเนี่ย ความรู้สึกที่ว่ารู้จักรัก รู้จักเกลียดชัง รู้จักอะไรต่างๆ นั่นแหละตัวจิต จิตตัวเนี้ยมันไม่เคยตาย แต่สิ่งที่ตายก็คือสิ่งที่มันเป็นภพเนี่ย เป็นมนุษย์อยู่เนี่ย ความเป็นมนุษย์เนี่ยมันตายแล้วก็ไปเผาทิ้ง แล้วมันก็สร้างขึ้นมาใหม่อีก สร้างขึ้นมาใหม่ สร้างภพขึ้นมาใหม่ สิ่งที่พาให้สร้างภพขึ้นมาได้ก็คือบาปกับบุญ ที่ทำให้มันเกิดภพเกิดชาติขึ้นมาได้ ฉะนั้นให้เราพากันดูที่ใจของเราเนี่ย มีบาปมีบุญมากไหม พอที่เราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้อีกไหม อย่าลืมว่าความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ย ลมหายใจดับเมื่อไหร่ ความเป็นมนุษย์ของเรานี่ดับเมื่อนั้น ก็เหลือแต่จิต จิตนี้เป็นได้ทุกอย่าง เป็นไปตามกรรม กรรมพาให้เกิดเป็นหมาก็เป็นหมา พาให้เกิดเป็นหมูก็เป็นหมู พาให้เกิดเป็นสัตว์นรกก็เป็นสัตว์นรก พาให้เกิดเป็นเทวดาก็เป็นเทวดา นั่นคือกรรมพาให้เกิด ฉะนั้นเราจึงต้องอาศัยบุญ อาศัยบุญกรรมที่เราทำเนี่ย ต้องทำไว้เยอะๆ บุญกรรมอันนี้แหละ ที่จะทำให้เราเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ เกิดมาในตระกูลที่ดีได้ เราถึงจะไปได้ดีในภพชาติของตัวเองนะ ให้พากันดูตรงนี้ อย่าพากันไปดูแต่ความทะเยอทะยานอยากให้มันเป็นอย่างนั้น อยากให้มันเป็นอย่างนี้ สิ่งที่มันไม่ดีก็อย่าไปทำ ให้พากันดูที่ตรงที่มันดี พากันในทำที่มันดี จะได้มีบุญมาก จะได้มีบุญวาสนาที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้อีก ให้พากันทำอย่างนั้น ให้ดูที่ใจตัวเอง เพราะใจเป็นใหญ่ ใจเป็นต้นเหตุ แห่งบุญและบาป จะมีบาปเกิดขึ้น ก็ใจตรงเราเองที่จะทำ จะบุญเกิดขึ้น ก็ใจของเราเองที่จะทำ ก็เหมือนเราที่มาทำบุญตักบาตรในวันนี้แหละ ก็ใจของเราเป็นคนที่กำหนดมา เจตนามา จะได้มาทำบุญ บุญมันเกิดขึ้นอย่างนี้ บุญมันเกิดขึ้นที่ใจ เพราะใจเป็นต้นเหตุ จะไปทำบาป ก็ใจของเราพาให้ไปทำบาป ร่างกายถึงเป็นไป ความประพฤติถึงเป็นไป ฉะนั้นให้พากันดูใจของเราเนี่ย มีบุญมีบาปมีมากขนาดไหน ดูที่ใจของเรา ถ้าเราดูที่ใจของเราจะรู้ว่าบุญมีมากเท่าไรแล้ว มีบาปมีมากเท่าไรแล้ว ถ้าใจของเรามันไม่มีบุญมาก ก็ มีบาปมากเนี่ย เราก็ต้องสะเดาะออก กำจัดออกจากใจของเราเนี่ย จิตที่มันเป็นบาปนะ เราให้เอาออก ความคิดที่เป็นบาปเอาออก จิตจะได้สว่างไสวขึ้น จะได้มีบุญขึ้น จะได้การกระทำในสิ่งที่ดีขึ้น จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้อีก อย่าพากันประมาทในชีวิตของตัวเอง อย่าประมาทในความเป็นมนุษย์ของตัวเอง เพราะมนุษย์ทำได้ทุกอย่าง บาปก็ทำได้ บุญก็ทำได้ ฉะนั้นเราจงใช้ความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยให้เป็นประโยชน์ให้ได้มากที่สุด นะ พยายามแสวงหาคุณงามความดี แสวงหาบุญ แสวงหาสิ่งที่มันดีๆ ใส่ชีวิตของเราไว้ ใส่จิตใส่ใจของเราไว้ นะ มันจะได้เป็นอุปนิสัย คิดดี ทำดี ตัวเองก็จะได้ดี เกิดในภพชาติต่อไปก็จะได้เกิดในภพชาติที่ดี นะ มันมีอยู่ที่ตรงนี้ ที่ใจของเราเนี่ย ให้พากันดูอยู่นี่ อันไหนมันไม่ดีเอาออกตรงนี้ ให้พากันอยู่ตรงเนี้ย อย่าพากันไปพึ่งน้ำมนต์ เพราะน้ำมนต์น่ะ มันไม่สามารถที่จะล้างใจที่เป็นบาปได้ เพราะบาปเกิดขึ้นที่ใจ ใจเป็นต้นเหตุ ฉะนั้นจึงต้องเอาความดีล้างมลทินที่มันมีอยู่ในใจนั่นน่ะ ล้างออก แล้วใจนั้นก็จะได้สว่างขึ้น สะอาดขึ้นนะ น้ำมนต์เนี่ยไม่สามารถที่จะล้างใจเป็นบาปได้ ไม่สามารถที่จะล้างกรรมได้ นอกจากคุณงามความดี นอกจากจิตใจที่ดี นอกจากจิตใจที่เป็นบุญเนี่ย อันนี้จะล้างจิตใจของเราให้สะอาด ที่จะไม่ก่อกรรม ที่จะไม่ก่อบาปเกิดขึ้นอีกเนี่ย ฉะนั้นให้ล้างอย่างนี้ ให้ล้างที่ใจของเรา ความประพฤติของเราเนี่ย ล้างตรงนี้ออก ถ้าเราล้างออกแล้วเนี่ย ใจของเราก็จะสว่างไสวขึ้น จะได้เกิดเป็นมนุษย์ได้อีก ฉะนั้นต้นเหตุของบาปอยู่ที่ใด ต้นเหตุของบุญอยู่ที่ใด ก็คือที่ใจของเรา เราจะบำเพ็ญให้บุญกุศลของเราได้มากขึ้น ก็อยู่ที่ใจของเรา เราจะบำเพ็ญให้บาปได้มากขึ้น ก็อยู่ที่ใจของเรานะ ฉะนั้นเราจึงต้องมากำจัดอยู่ที่ใจของเราเนี่ยนะ ด้วยการกระทำของเราเอง ด้วยความคิดของเราเอง มันถึงจะดีขึ้น ใจมันถึงจะดีขึ้น สะอาดขึ้นได้ เพราะว่าน้ำเนี่ย น้ำมนต์นี่จะเสกให้ขลังขนาดไหนก็ตาม จะไม่สามารถที่จะล้างบาปกรรมได้ มีแต่จิตใจที่ดีงาม ที่จะล้างบาปในใจของตัวเองได้ ล้างข้อกรรมที่จะเกิดขึ้นได้ ด้วยใจดีงาม ด้วยใจเป็นศีลธรรม อันนี้แหละที่จะทำให้ตัวเองนั้นรอดจากบ่วงกรรมได้นะ ฉะนั้นน้ำมนต์เนี่ยมันล้างได้เฉพาะกาย มันล้างได้เฉพาะกายเท่านั้น มันไม่ได้ถึงใจ เพราะใจเป็นต้นเหตุแห่งบุญบาป ฉะนั้นบาปอยู่ที่ใจของเราไม่ได้อยู่ที่กาย ฉะนั้นเราจึงต้องล้างอยู่ที่ใจของเราให้มันสะอาด ด้วยศีลธรรม ด้วยคุณงามความดี เราถึงจะรอดปลอดภัย เราถึงจะพ้นจากบ่วงกรรมที่เคยทำมา เพราะคุณงามความดีนี่แหละ ที่จะทำให้สมมุติของเรา หรือความเป็นอยู่ของเราให้ดีขึ้น ที่จะพ้นออกจากบ่วงกรรม ที่เราเคยทำนี่ไม่ดีละมานะ เพราะคุณงามความดีนี่แหละ ที่จะหนุนให้เราเนี่ย ชีวิตของเราจะดีขึ้น ไม่ตกต่ำ เพราะบาปกรรมจะทำให้เราตกต่ำ แต่บุญของเราที่ทำมาก็จะหนุนเราให้สูงขึ้นจากในการที่เราจะข้อกรรมที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราให้สูงขึ้น คือกรรมเป็นตัวที่จะปกป้องชีวิตของเราได้ คือกรรมดีนะ บุญกุศลนะ ที่จะปกป้องชีวิตของเราได้ แต่ถ้าเราสร้างแต่กรรมบาป มันก็จะทำให้ข้อกรรมเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะ มันทำให้ชีวิตของเราเนี่ยตกต่ำลง หรือเดือดร้อน ก็มาจากใจของเราเนี่ย ฉะนั้นเราจะต้องล้างอยู่ที่ใจของเรา ด้วยคุณงามความดีของเรา ด้วยความคิดที่ดีของเรานะ ไม่ใช่ว่าไปเอาน้ำมนต์ที่ไหนมาล้าง มันล้างได้แต่เพราะกาย เพราะมันไม่ลงถึงจิตใจ ธรรมะนี่แหละที่จะล้างจิตใจของเราให้สะอาดได้ มีความคิดที่ดีได้ มีความประพฤติปฏิบัติที่ดีได้ ก็คือธรรมะ ก็คือคุณงามความดี นั่นน่ะ ให้พากันทำอย่างนี้ อย่าไปพึ่งน้ำมนต์ อย่าไปวิ่งตามสิ่งเหล่านั้น เราอย่าไปหลงแบบนั้น ให้เราเชื่อในกรรมดีของเรา เชื่อในจิตใจที่ดีงามของเรา อันนี้แหละที่จิตจะได้ไปดีในภพต่อไป ในภพชาติต่อไป จะเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นบาปบุญมันเกิดขึ้นที่ใจ เราต้องล้างอยู่ที่ใจ ไม่ใช่ล้างอยู่ที่กาย ใจดี ชีวิตเราก็ดี ถ้าใจไม่ดี ชีวิตเราก็ไม่ดี ภพชาติก็ไม่ดี ฉะนั้นการเวียนว่ายตายเกิดของเราจึงต้องอาศัยกรรมดี นี่เป็นที่พึ่งที่จะนำพาให้เราเกิดในภพชาติที่ดีได้ ในตระกูลที่ดีได้นะ นะ ฉะนั้นพากันอย่าไปงมงาย ให้เชื่อกรรมดีของตัวเอง ให้เชื่อใจที่มันมีศีลธรรมที่ดีงามของเรานั่นน่ะ ที่จะถูกต้อง ที่จะล้างมลทินที่เคยทำมาได้ ให้พากันดูที่ใจของเรานี่แหละ อย่างที่เราทำบุญทำกุศลทำบุญทำทานน่ะ ก็ได้อานิสงส์ให้เห็นอยู่นะ นั่นน่ะ อ่ะ เอาละเนาะ เอวัง <coughs> อ่ะ รับพรเห็น ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต นะ สาธุ กินข้าวกันเด้อ
อันนี้
ปิดก่อน